สวัสดีครับ นี่คือรายการตงคืนถิ่น วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าผมวางแผนระยะห่างของต้นไม้ป่าที่จะปลูกเอาไว้ยังไง อันนี้เป็นของผมนะ ผมวางแผนเอาไว้แบบนี้ อันนี้คนอื่นจะวางยังไงคุณก็วางก็แล้วกัน อย่างเช่น อย่างที่บอกตอนแรกก็คือต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยจะเว้นระยะห่างกันเนี่ยเป็นระยะ4คูณ4เมตร ในส่วนของตรงกลางระหว่าง4คูณ4เมตรเนี่ยที่เป็นที่ว่างเนี่ยจะปลูกอะไรอย่างไรนี่อันเนี้ยบางคนจะปลูกนู่นนี่นั่นก็ไปคิดเอาก็แล้วกัน แต่สำหรับผมเนี่ยในฐานะเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าในระยะ4คูณ4เมตรเนี่ยผมอยากจะให้ต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยมันตรง เพราะฉะนั้นก็อยากจะปลูกไม้ให้มันแน่นหน่อย เพื่อดันต้นไม้ให้ตรง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันหงิกงอ เวลาจะเอามาทำเฟอร์นิเจอร์มันก็จะใช้ได้ไม่ค่อยดีนัก อันนี้ก็ต้องปลูกอัดลงไปในระยะ4คูณ4เมตร ที่เราจะปลูกเนี่ยก็จะยืดหยุ่น ยืดหยุ่นยังไง หมายถึงว่าเราปลูกไว้4คูณ4เมตร ในระยะยาวแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายว่าจะอยู่ในระยะ4คูณ4เมตรไปได้ไปตลอด อาจจะ อันนี้อาจจะต้องบอกว่าอาจจะทำไม อาจจะมีการตัดสางด้วยการใช้การจดบันทึกแล้วก็สายวัดต้นไม้ของเราในอนาคตว่ามันโตไหม ถ้ามันไม่โตเราก็จะเอาออกเพื่อให้ต้นไม้มันได้ขยับขยายโตขึ้นอีก อันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตค่อยว่าอีกที แต่ในใจที่มีตั้งใจไว้เนี่ย ตั้งใจว่าจะปลูกในระยะ4คูณ4เมตร เอาไว้ก่อนเนาะ อันนี้เราจะร่างแผนจากระยะยาวเข้าสู่ระยะใกล้เป็นยังไง ก็คือระยะ4คูณ4เมตร เราก็จะปลูกให้เหลือเป็น2คูณ2คือปลูกให้มีต้นไม้อย่างอื่นเนี่ยสลับกันไป จะสังเกตว่าผมเลือกรูปภาพเนี่ยต้นไม้ที่เห็นเนี่ยจะมีลักษณะไม่เหมือนกัน คือเราปลูกต้นไม้ เราจะไม่ปลูกสายพันธุ์เดียวกันอยู่ติดกัน เพราะว่ามีคำบอกเล่าจากผู้รู้บอกว่าอย่าไปปลูกติดกัน มันจะไม่ค่อยโต มันจะโตได้ไม่ดี มันจะสู้แบบที่เราปลูกแบบสลับสลับกันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้ที่ปลูกในระยะ2คูณ2เมตรเนี่ยเราก็จะปลูกให้มันไม่ติดกัน หมายถึงสายพันธุ์เดียวกันจะไม่ติดกัน เช่นไม่ได้ปลูกต้นสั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 ก เราก็จะปลูกต้นสักบ้างมะค่าบ้างประดู่บ้างพะยูงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ปลูกเขาสลับสลับกันไป และมีเป้าหมายในระยะ2คูณ2เมตรเนี่ยเราจะตัดสางออกในอนาคต 10 ถึง 15 ปีข้างหน้า ด้วยการใช้สายวัดวัดอย่างที่บอกคือจะไม่เชื่อใครทั้งนั้นน่ะเชื่อสายวัดกับการจดบันทึกนี่แหละคือไปเชื่อมันไม่รู้จะเชื่อยังไงอ่ะคือ มันต้องดูหน้างานอ่ะว่าเราวัดแล้วมันโตไหมในระยะครึ่งปีปีหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ขยับโตขึ้นเลยอันเนี้ยต้องเอาออกแต่ถ้าเกิดในระยะครึ่งปีปีหนึ่งแล้ว มันก็ยังขยับขยายโตขึ้นเรื่อยๆอันนี้เราก็จะปล่อยเอาไว้ดูมันนะดูว่าต้นไม้มันจะมีลักษณะที่ ขยายออกได้ไหมถ้าขยายออกไม่ได้เราก็ต้องช่วยมันหน่อยไม่งั้นมันหายใจไม่ออกพี่มันหายใจไม่ออกอ่ะนะอันนี้เราก็จะเป็นระยะที่เราตัดสาง อันนี้ในระยะ2 คูณ 2 เมตรเนี่ย เราก็ปลูกต้นไม้ที่จะปลูกลงไปเนี่ย ตรงกลางๆพื้นที่เนี่ยเราจะเอาต้นไม้ที่มีลักษณะสูงใหญ่หน่อย พวกสูงใหญ่ๆเนี่ยเราจะเอาไม่เอาไปไว้ขอบที่ทำไมถึงไม่เอาไว้ขอบที่เดี๋ยวมันไปง้ำชาวบ้านเขาจะได้ทะเลาะกันไม่ใช่อะไรหรอกเราก็นะก็เกรงใจคนอื่นเขาเหมือนกันเราก็เอาไม้ที่สูงใหญ่ช่วงพวกยางนาอะไรพวกเนี้ยพวกหลุมพออย่างเงี้ยโอ้โหพอสูงตั้ง40-50 เมตรอย่างเงี้ย ถ้าไปไว้ปลาขอบที่นี่โอ้โห มันเวลา เจอแดด ส่องตอนเย็นตอนเช้านี่โอ้โหมัน ไปไกลมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไว้กลางๆที่หน่อยเนี่ยแล้วในระยะที่เราจะตัด2 คูณ 2 เมตรเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่จะถูกตัดในประมาณอีกสัก10 ปีข้างหน้าโดยประมาณเพราะฉะนั้นมันมีเวลาให้มันโตไม่ใช่น้อย ก็มีทั้งไม้โตเร็วทั้งไม้ที่เราคิดว่าเราน่าจะใช้งานได้ในอนาคตเช่นพวกไม้สักไม้อะไรก็ปลูกลงไปเพราะว่ามันมีระยะเวลาพอสมควรให้มันโตเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมี ขนาดที่พอจะใช้ได้บ้างไม่ถึงขนาดจะขี้เหร่หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปลูกสลับ ต้นไม้ที่น่าจะใช้งานได้ลงไปด้วย นะและหลังจากนั้นเราก็มีอีกเราก็จะปลูกอัดลงไปจะเห็นว่าถี่ยิบเลยต้นไม้ที่เราจะปลูกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีระยะ4 คูณ 4 เมตรแบบนี้นอกนั้นเนี่ยก็จะปลูกอัดลงไปเพื่อให้เป็นขนาดไหนเพื่อเราจะเอาระยะ1 คูณ 1 เมตรเลย แล้วในระยะ1 คูณ 1 เมตรตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นช่องไฟแรกที่เราจะตัดต้นเว้นต้นในช่วงระยะเวลา 5-7 ปีข้างหน้าอันนี้ก็ยืดหยุ่นเหมือนกันไม่ได้ฟิกตายตัวแต่กะเวลาเอาไว้โดยคร่าวๆประมาณน่าจะตัดราวๆนั้น จะดูจากการเจริญเติบโตของต้นไม้อย่างที่บอกไม่โตพอตัดนะ เดินเข้าป่าเข้า <laughs> ป่าปลูกเรานี่จะไปลูบต้นไม้ไปบอกว่าลูกเอ้ยโตเร็วๆนะลูก ทำไมโตอ่ะ ตัดโอเคไหม <laughs> โอเคไหมอะไรประมาณนั้นต้องไปคุยกับต้นไม้หน่อยโตเร็วๆนะลูกก็ไม่โตเพราะตัดนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ระยะ1 คูณ 1 เมตรเนี่ยเราก็จะปลูกต้นไม้พวกไม้โตเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่คิดว่าน่าจะเอาไว้พอใช้งานได้ประเภทแบบกระถินเทพาเอยสะเดาเอยขี้เหล็กเอยอะไรพวกเนี้ยที่ไม้ปลวกกินก็ได้แต่ว่าเรา จะเอามาใช้งานในระยะใกล้เช่นเอามาเผาทำถ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำฟืนบ้างแล้วก็เอามาใช้งานบ้างอย่างไม้บางอย่างก็มีรสขมปลวกเปลือกมันก็ไม่กินหรอกไม้สะเดาเนี่ยปลูกเข้าไปเนี่ยนะปลูกไม่กินแต่ไม้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เอามาใช้แก้ขัดไปก่อนระหว่างที่รอไม้ที่ใช้ดีประเภทไม้สักไม้ประดู่อะไรพวกนี้มันในอนาคตค่อยเอามาใช้ก็ว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้ในระยะ1 คูณ 1 เมตรที่เราจะต้องตัดใน5 ปี 7 ปีเนี่ย ก็จะได้มีเอามาใช้งานแก้ขัดไปก่อนแล้วค่อยรอไม้ดีๆในอนาคตตามมาอีกทีที่หลังอะไรอย่างเนี้ยเราก็ปลูกแบบนั้นคือตั้งใจปลูกแบบนี้เลยให้มันเป็น ระยะห่างอย่างนี้นะ1 คูณ 1 เมตรไว้ นะอันนี้เราก็ว่ากันตามแผนจากระยะยาวมาถึงระยะใกล้ ฟังแล้วงงไหม <laughs> เอาลองย้อนแผนหน่อย ในระยะที่เราจะปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะปลูก1 คูณ 1 เมตรเลยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอัดลงไปเลย1 คูณ 1 เมตร1 คูณ 1 เมตรเนี่ยเราจะต้องตัดสางภายใน5 ปี 7 ปีเนี่ยตัดต้นเว้นต้นเต้นเว้นต้นเลยเนี่ยไม้ที่ตัดต้นเว้นต้นเนี่ยเราก็จะต้องปลูกให้มันเป็นไม้ที่โตเร็ว เพราะว่าจะได้เอามาใช้งานก่อนในช่วงต้นอาจจะมีต้นสักต้นอะไรปนอยู่ด้วยก็ได้อาจจะเอามาทำเก้าอี้อะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเก้าอี้โต๊ะอะไรที่เราแบบอาจจะไม่ต้องใช้ไม้ใหญ่ใช่ไหม อาจจะใช้ไม้เล็กมาทำประกอบอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันเราก็ปลูกลงไปอันนี้ปลูกผสมก็อาจจะมีน่าจะเน้นๆไม้โตเร็วหน่อยเพราะว่ามันจะได้ เอามาใช้งานได้ดีนะอันนี้เลยละ1 คูณ 1 เมตรจะปลูกแน่นแบบนี้เลยแน่นเอียดเลยแล้วอย่างนั้นเมื่อตัด2ออกแล้วเมื่อตัดสางออกแล้วในระยะ5 ปีถึง 7 ปีเนี่ยอันนี้ดูจาก การเจริญเติบโตเนาะทำไมไม่โตเราก็ตัดนะเราก็จะกลายเป็นตัดแล้วก็จะเหลือ2 คูณ 2ในระยะ5 ปี 10 ปี10 ปีถึง15 ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการตัดสางอีกในระยะ2 คูณ 2ที่เราปลูกไว้ก็ตัดต้นเว้นต้นเหมือนเดิมนะตัดต้นเว้นต้นเหมือนเดิมที่ปลูกไว้ก็ประเภทไม้ที่น่าจะใช้งานได้หนักๆหน่อยประเภท สักเอยประดู่เอยมะค่าเอยอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะที่เราคิดว่าน่าจะเอาไว้ใช้งานได้ก็ล่างๆขึ้นมาเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องต้นไม้อีกทีในอนาคตละกันหลังจากตัดระยะ2 คูณ 2 เมตรไปแล้วเนี่ยที่เราปลูกพอจะไม่หายใจให้คอได้ก็ดูว่าหายใจให้คอได้ไหมมันหายใจให้คอไม่ได้แล้วอึดอัดเมื่อไหร่เราก็เอาลงเหมือนกันแล้วสุดท้ายก็ใช้สายวัดวัดแล้วก็จะกลายเป็น4 คูณ 4 เมตร ในอนาคตข้างหน้า15 ปี ก็จะเหลือเป็น4คูณ4เมตรแล้วก็ค่อยๆขยับขยายกันต่อไปในช่วงตรงนั้นก็จะเหลือที่ว่างไว้ทำอะไรเยอะแยะแต่ถึงแม้จะแน่นยังไงอ่ะผมก็คิดว่าผมก็คงจะเอาอะไรลงไปปลูก ที่มันเป็นไม้ที่ชอบร่มและคิดว่าน่าจะพอปลูกได้หรืออาจจะตัดสางเร็วหน่อยเพื่อเอาไว้ใช้ปลูกอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแต่ระยะแรกเราปลูก1คูณ1ไปก่อนอันนี้เป็น ว่าแผนที่ผมวางเอาไว้ว่าจะปลูกระยะห่างของไม้ป่าไว้ยังไงเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ